มาค่ะ ชิม อืม อร่อยมากเลยอะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะผม ดีมากเลยค่ะ นุ่มค่ะ ไม่แข็งไม่นี่ค่ะ ดูพี่น้อง ทำเองง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สี น้ำตาลดำนะคะเนาะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ไปพี่น้องเราจะมาทำ บัวลอย ไข่หวานกัน กำลังปั้นค่ะพี่น้องมามา สวัสดีค่ะพี่น้องมาลุ้นกันค่ะ แก่แล้วค่ะพี่น้องงอกเต็มหัวแล้วจ้าจะมาลอง จะมาลองทำย้อมผมเองค่ะ จะมาย้อมผมเองนะคะมาพี่น้องจะปังหรือจะพังค่ะ ตอนนี้ก็เอาสีใส่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะเอา ทำตาม YouTube บอกค่ะพี่น้อง ดูใน YouTube นะคะเราก็จะเอา กระดาษฟอยล์ตัวนี้ค่ะ มาห่อ เราไม่มีเนี่ยเราไม่มีเครื่องอบไอ้น้ำเราก็ใช้ตัวนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่มาลุ้นกันค่ะพี่น้อง สายประหยัดสายประหยัด เราไม่มีถ้าพี่น้องจะทำอ่าอบอบอบ อ่าเขาเรียกอะไรอบไอ้น้ำอ่ะเราไม่มีอบไอ้น้ำตัวนี้ก็ช่วยได้ค่ะพี่น้อง เวลาเราหมักผมอะไรตัวนี้ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะมากค่ะ ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ ใช้กระดาษนี่แหละกระดาษตัวนี้ค่ะ เขาจะร้อนนะคะเนาะอบไว้ค่ะพี่น้อง อบไว้สัก แล้วแต่ค่ะสามสิบนาทีค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันค่ะพี่น้องมาลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาลุ้นกันค่ะ แก่แล้วค่ะพี่น้องงอกเต็มหัวแล้วจ้าจะมาลอง จะมาลองทำย้อมผมเองค่ะ จะมาย้อมผมเองนะคะจะลองดูว่า มันจะเป็นไปได้ไหม เนาะค่ะเนาะ สิลองย้อมผมเองจ้ะพี่น้อง มาดูกันว่าสิเป็นมูหรือสิเป็นจาพี่น้อง มาซอยรุ่นน้ำกันจ้า หงอกเต็มหัวเลยจ้าพี่น้อง คือเถ่าไว้แท้พี่น้อง ทำไมไม่เข้าร้าน ถามว่าทำไมไม่เข้าร้านอยู่นี่อย่าถามค่ะพี่น้องแพงมาก ต้องจองเวลาแล้วก็แพงไปถามสีมาแล้ว เขาจะเอาพันสอง พันสองนะคะนะก็ตีเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ หกพันบาท บ้านเรานะคะน้องก็เลยโอ้ยเสียดายเงินค่ะพี่น้อง มาลองลุ้นค่ะจะทำ เขามีของเขานั่นแหละแบบนี้แหละแต่เราจะเอามาเทใส่นี่มันจะทำง่ายกว่าเนาะค่ะเนาะ มาผสมกันเลยค่ะพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น สีน้ำตาลดำค่ะ อุ้ย มาลุ้นด้วยกันค่ะพี่น้อง หงอกเต็มหัวแล้ว แต่มันสิออกอ่ะอ้อย อันนี้มันเป็นซีรั่ม ใครเคยทำอ่ะพี่น้อง บอกหน่อยเด้อ ทำถูกไหม ถูกแล้วใช่ไหมพี่น้อง เราก็ดูตามกระดาษนี่แหละนะพี่น้อง อันนี้หอมหอมจ้ะพี่น้องหอมหอม มารอลุ้นกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ ชิม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ใส่มะพร้าวแห้งด้วย ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อืม อือหือไข่ น้องดูไข่ อืม ปั้นไม่ถึงยี่สิบก้อน แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ไม่ต้องปั้นก้อนก้อนใหญ่ก้อนเล็กๆนี่ค่ะ อืม ผ่าน ผ่านเรา อร่อยค่ะ อร่อยมาก อืม อืม แป้งเหนียวหนุบหนุบดีดี โอเคค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เจอกันค่ะ บายบาย